พี่ตามมายืนฝั่งนี้ดิ พี่ตามมายืนฝั่งนี้แล้วตามมายืนฝั่งนี้ ไปหยิบขนมไป บอกกล้องหน่อยส่งลูกค้าก่อนนะครับ ดีค่ะกี่ชุดคะ
เอาหนึ่งชุดครับ อะไรนะพี่
20ค่ะ
โอ้กี่ชุดพี่ ครับ เอาชุดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ไงบ้างพี่ดีขึ้นแล้ว
นั่นแหละมันก็ต่อมันไม่ได้ต่ออย่างเงี้ย ต่อไป แล้วก็หลายๆคนเขาบอกว่าไม่
เตะกั้น เตะก้านคอต้นกล้วยได้ละ ต้นกล้วย
แข็งแรงแล้ว <laughs> จะได้แล้ว เตะ
แต่ว่าเตะ
ก้านคอ
ไป 20
ปี๊บยังไม่ดัง
เตะต้นกล้วยไม่เป็นไรนะอย่า
เออพาไปโดนเสาให้นะ
เตะไม่ถึงหรอกเตะไม่ถึงเพราะมันเลย
ไม่เอาไม่ได้ใช่ไหม
เพราะมันเลย
จะเอาไว้ตรง
ลองดูต้องลองดูแหละ
ไปส่งเราเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลย
ลองดูแหละ
รอก่อน
เดี๋ยวเอาไปเลยลุงได้ละ
ตรงนี้อยู่ครับ อยู่บ้านที่ขนาดแหลมนะ
ใช่ใช่
ลูกจะดำนะ
อ่ะ
ทำงานอยู่นู่นด้วยว่า ทางน้ำมันเหรอ
ใช่ทางน้ำมัน แต่วันนี้หมูปิ้งไม่ขายเหรอ
ขา ขาไม่เสียข้างนึงเหรอ
ไม่รู้
ตอนนี้ไปยิงเหรอ
อืมอ่ะ
อุบัติเหตุ
เหรอ
ไอ้คนชนมันนะทำงานทางน้ำมัน
อ๋อ ค้างน้ำมันด้วยกัน
เขา เห็นมันนั่นเขาก็เลยรับไป เขาก็คงจะมี หน้าที่การ